สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆ สำหรับใครที่ชอบเที่ยว ชอบถ่ายรูป เราท้าให้มาลองเที่ยวในงาน เทศกาลขนหัวลุก ตลาดขนลุก หรือ GoosebumpMarket บิ๊กอีเวนต์สุดลี้ลับใจกลางเมืองณโรงงานมักกะสัน รฟท.รับรองได้เลยว่าเพื่อนๆจะไม่ได้ภาพสวยๆ กลับบ้านอย่างแน่นอน แต่จะเป็นภาพที่สุดหลอน จนนอนไม่หลับแทน ที่โรงงานที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 100 ปี ที่เนรมิตให้เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ชวนขนหัวลุก แบบจัดเต็ม และยังสามารถเพลิดเพลินกับงานวัดย้อนยุค และกราบไหว้ขอพร เสริมดวงชะตา มีหนังกลางแปลงผีไทยให้ชม และดาก็สุดกับการแสดงดนตรีบนเวที เฉพาะงานนี้เปิดให้ชมโรงเก็บรถไฟประวัติศาสตร์พิเศษ และในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 จะมีการประกวดแต่งผีชิงรางวัลอีกด้วย ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงาน เทศกาลขนหัวลุก GoosebumpMarket ฟรี ตั้งแต่วันที่ 26-31 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม